ต่อมานะคะเป็นการซื้อสินค้าค่ะ เข้าที่ซื้อสั่งซื้อค่ะ เลือกซื้อลดเพิ่มหนี้ค่ะ เลือก หนึ่งจุดหนึ่ง ซื้อสดค่ะ โอเคค่ะ เพิ่มค่ะ ใส่เลขที่ค่ะ ใส่รหัสผู้ขายค่ะ โอเคค่ะ ใส่รหัสสินค้าที่จะซื้อค่ะ จำนวนค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ กดโอเคค่ะ โอเคค่ะ อันนี้กด no ค่ะ ทำแบบนี้จนเสร็จเลยนะคะ